3 วิธีฆ่าอาการปวดฟันได้ในไม่กี่นาที วิธีแรกใช้เกลือ เกลือมีสรรพคุณในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่อาจจะเป็นสาเหตุของอาการปวดฟัน และยังสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดฟันของเราได้ ซึ่งวิธีการใช้ง่ายๆค่ะ ใช้เกลือ 1 ช้อนชา ผสมกับน้ำ 1 แก้ว หรือประมาณ 250 มิลลิลิตร หลังจากนั้นใช้อมกลั้วปาก อมทิ้งไว้ 30 วินาที สามารถทำซ้ำๆได้จนกว่าอาการปวดฟันจะดีขึ้นนะคะ 2. กระเทียม กระเทียมเป็นยาฆ่าเชื้อและต้านอาการอักเสบได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะตัวกระเทียมจะทำให้เราเกิดอาการชาจากอาการเจ็บปวด วิธีการใช้กระเทียมในการลดอาการปวดฟันก็ง่ายๆ เราสามารถใช้กระเทียมกลีบสดค่ะ เคี้ยวเข้าไปบริเวณที่เราปวดฟันได้เลย และไม่นานอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ 3. น้ำมันกานพลูมีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์รับรองผล ว่าน้ำมันกานพลูจะช่วยเพิ่มการชาจากอาการเจ็บปวดได้ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้น้ำมันกานพลูกับอาการปวดฟันก็ง่ายๆ แค่หยดน้ำมันกานพลูลงไปซี่ที่เรารู้สึกเราปวดนะคะ แล้วปล่อยให้น้ำมันทำงานได้เลย แต่ถ้าเราจะเอามาใช้กับเด็กได้ไหมได้เหมือนกัน ใช้น้ำมันกานพลู1หยดนะคะ ผสมกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ 1 ช้อนชา ผสมให้เข้ากันแล้วนวดไปตรงเหงือกที่เขารู้สึกเจ็บ แล้วอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ลองทำกันดูนะคะ เผื่อเกิดปวดขึ้นมากระทันหัน บรรเทาเอาไว้ก่อนที่จะไปพบทันตแพทย์ได้ ซึ่งวิธีเบื้องต้นคัดมาให้แล้ว และใช้เห็นผลได้จริงค่ะ